Anomali ini muncul dari malam hari dan pagi hari. Dia adalah kutukan dari paman. Dia adalah seseorang yang berdarah besar.
อะไรอ่ะผมอาจจะตาฝาด คำเตือนความกลัวเสียงดังก้องเพลงสยองขวัญอาจทำให้คุณไม่สบายใจไม่มีอะไรทำให้ผมกลัวได้หรอกผีมันก็คือสิ่งที่มนุษย์เราจินตนาการสร้างขึ้น อุ้ยเชี่ยเอ้ยตกใจหมดเลย เริ่มเกมมาแม่งก็เอากูเลย <laughs> เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาขายก๋วยเตี๋ยวกันแบบมีความสุขแบบ happy ending ดีกว่า <laughs> แล้วตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่หน้าร้านของเรานะครับผมบักโซมาลังนะครับเป็นเอ่อร้านก๋วยเตี๋ยวน่าจะอินโดไม่ก็มาเลนะครับคนดูซึ่งภารกิจของเราในวันนี้นะครับเราจะต้องทำการขายก๋วยเตี๋ยวนะฮะให้กับคนที่มาซื้อแต่ถ้าสมมุติว่าคนที่มาซื้อเนี่ยไม่ใช่คนโดยการที่เราเนี่ยกดคิวเพื่อเช็คนะครับผมถ้ามันไม่ใช่คนเราจะต้องรีบไปนั่งบนเก้าอี้ทันทีนะฮะเพื่อที่ว่าเราจะต้องเมินเขาไม่ให้เขาเนี่ยมาซื้อของจากเราได้มาเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าเราจะเจอผีอะไรบ้างนะครับผมไอเอฟมันพร้อมแล้วและตอนนี้เหมือนเดิมตีสี่อีกแล้ว เป็นหาเลยชอบอัดคลิปเวลานี้ inner มันได้อ่าขอต้อนรับเข้าสู่การทำงานช่วงกะดึกในบักโซคุณได้ลูกค้าแล้วมาเริ่มทำบักโซกันเลยอ่าฮะฉันสามารถรับประทานอาหารบะหมี่บักโซได้หนึ่งอันใช่ไหมอ่าฮะแน่นอนครับเอ่อประมาณสิบสองรูปีนะครับอ่าฮะ payment นะครับผมจ่ายแบบสแกนซะด้วยโอ้โหทันสมัยมาถึงนะครับเขาบอกว่าให้เราเนี่ยวางชามและฝาชามก่อนวางชามและฝาชาม ทำไมมีดาบอยู่ตรงนี้วะ อาจจะเป็น prop เฉยๆก็ได้วางชามอ๋อนี่นี่นี่วางชามหยิบชามมาก่อนโป๊ะ ไหนอ้าฮ่าวางชามเสร็จปุ๊บต่อมาใส่ลูกชิ้นและเนื้อลงไปในหม้อลูกชิ้นนี้โอ้โหลูกชิ้นก้อนใหญ่มากแล้วก็เอ่อใส่เนื้อกับลูกชิ้นลงไปในหม้อเนาะอันนี้ใส่หรือยัง ยังไม่ได้ใส่เลยครับหรือว่าเราต้องใส่บะหมี่ไปด้วยหรือเปล่าฟับโอเค ตอนนี้มีทั้งบะหมี่มีทั้งลูกชิ้นแล้วก็มีเนื้อครบเลยต่อมาครับใช้ชามชามเดียวอ่าหยิบชามออกมาแล้วก็ตักบะหมี่ให้คุณลูกค้านะครับผมเออผมหิวบะหมี่จังเลยช่วยเร่งทำให้ผมหน่อยได้ไหมได้ครับพี่โจ๊กโซคูพี่โจ๊กโซคูรอแป๊บหนึ่งนะครับผม หน้าเหมือนปะผมว่าหน้าเหมือนนะตามขั้นตอนนะครับเขาบอกว่าให้เราเนี่ยใส่ผักแล้วก็โรยซอสแล้วก็ซัมบักด้วยนะครับผมอ่ะอันนี้เนาะอันนี้คือผักเนาะแล้วก็ซอสนี่ฟับโอ้โห คนดูน่ากินไหมครับบักโซของเราลูกชิ้นแล้วก็เต้าหู้แล้วก็บะหมี่เนี่ยคือพร้อมเสิร์ฟเรียบร้อยแล้วนะครับผมแพ็คแล้วนะครับผมขอเชิญออเดอร์แรกกลับบ้านไปได้เลยครับโอ้มันหอมน่ากินจังเลยฉันขอกินตรงนี้ได้ไหมไม่ได้นะครับผมถ้าแพ็คกลับบ้านแล้วก็ต้องกลับบ้านเนาะคือที่นั่งตรงนี้เนี่ยเราสงวนสิทธิ์ให้กับลูกค้าที่กินที่ร้านเท่านั้นนะจ๊ะได้ครับงั้นขออนุญาตเอากลับก่อนนะครับขอบพระคุณเสียเสียเออ เดินไปเร็วจังวะ สำหรับใครที่กำลังมองหาสินค้าเกี่ยวกับ Roblox หรือเว็บเติมเงินดีๆเป็นกันเองต้องนี่เลย Boy Pastel Store ร้านจำหน่ายสินค้าและบริการ Roblox แบบครบวงจรบอกเลยว่าร้านนี้มีทุกอย่างตั้งแต่สินค้ายันไปถึงบริการใน map ดังๆของ Roblox เลยไม่ว่าจะเป็นทั้ง Grow a Garden Plants versus. Brainrot Steal a Brainrot เก้าสิบเก้า คืน Fish It หรือแม้แต่ Build a Zoo ก็มีเช่นกันหรือ map ที่มาแรงที่สุดตอนนี้อย่าง The Force ก็มีเช่นกันและบอกเลยว่า map The Force นี้เนี่ยมีทุกอย่างเลยทั้ง ไอ ดี ไก่เทพฟาร์มเงินในเกมเพิ่มเลเวลบริการ เอ เอฟ เค ฟาร์มแร่หรือแม้แต่ pickaxe ระดับเทพก็มีเช่นกันครับแถมยังมีเกมอื่นๆอีกด้วยนะและที่สำคัญที่สุดร้านนี้มีแม้กระทั่งบริการเติม Robux และ game pass ที่บริการรวดเร็วทันใจที่สุดอีกด้วยโอ้โหดีขนาดนี้ต้องมาใช้บริการแล้วกับ Boy Pastel Store ร้านเติม Robux ที่คุณวางใจบริการคุ้มค่าปลอดภัยและรวดเร็วครับลิงก์จะอยู่ข้างใต้ด้านล่างคลิปนะจ๊ะถึงทีคุณพร้อมที่จะเปิดรับลูกค้าเพิ่มเติมแล้วอย่าลืมอ่านกติกาและทำตามกติกาด้วยล่ะแล้วกติกามันอยู่ตรงไหนไงกติกามันอยู่นี่โอ้เดี๋ยวเราอ่านกติกาสักเล็กน้อยนะครับคนดูกติกาที่เราต้องปฏิบัตินะครับผมจัดบริการลูกค้าทั้งหมดโดยไม่มีข้อยกเว้นถ้ามีผีอยู่บนไหล่พวกเขาให้เสิร์ฟอาหารให้พวกเขาแต่อย่าจ้องหน้าพวกเขาหากมีอาการผิดปกติให้นั่งลงที่เก้าอี้คือถ้าเกิดว่ามีผีมาเกาะหลังเนี่ยเราเสิร์ฟได้แต่เราต้องก้มหน้าก้มตานะครับแต่ถ้าเกิดมีการผิดปกติซึ่งเราก็ไม่รู้นะครับว่าคำว่าผิดปกติคืออะไรแต่เราน่าจะเข้าไปเห็นในเกมเราต้องรีบนั่งบนเก้าอี้นะแล้วก็ลูกค้าทุกคนนะครับต้องจ่ายเงินสิบสองรูปีนะครับสำหรับบะหมี่บักโซแล้วก็เจ็ดรูปีนะสำหรับเครื่องดื่มโอ้ตรงนี้มีเครื่องดื่มด้วยเนาะอ่าน่าจะตรงนี้ครับเครื่องดื่มเครื่องดื่มเนาะโค้กเป๊ปซี่ว่ากันไปแล้วก็ถ้าเห็นเลือดไหลออกมาจากลูกชิ้นให้นั่งลงเลือดไหลออกมาจากลูกชิ้นงั้นเหรอต่อมาสี่ใช้ดวงตาที่สามเพื่อตรวจสอบความผิดปกติแต่อย่าใช้มันนานเกินไปเพราะอาจจะเกิดอะไรร้ายแรงกับคุณขึ้นก็ได้ทำตามกฎโอเครับทราบแล้วครับผมบักโซมานังเช็คเลยนี่ดวงตาที่สามโฮ่ เนตรวงแหวนสวัสดีครับคุณลูกค้าอ๋ออันนี้น่าจะเป็นคนปกตินะครับผมสวัสดีค่ะอากาศหนาวจังเลยฉันอยากจะกินบักโซนะคะได้ครับคุณลูกค้าบักโซหนึ่งที่นะครับโอเคแน่นอนสิบสองรูปีครับรับมาเลย <laughs> ถ้าอย่างนี้เนี่ยค่อยคุยกันง่ายหน่อยวางจานหยิบบะหมี่หยิบลูกชิ้นใส่ซอสโรยผัก โรยเสร็จปุ๊บคุณผู้หญิงอยากทานนี่หรือกลับบ้านครับเออฉันอยากเอากลับบ้านนะคะพอดีช่วงนี้ลมมันเย็นฉันกลัวกินแล้วก็บะหมี่มันปิวนะคะเรียบร้อยครับบักโซมานังขอบคุณสำหรับอาหารนะครับบ๊ายบายครับคุณผู้หญิงอ่าอันนี้มนุษย์ธรรมดาแน่นอนเดินช้านะครับเฮ้ยคุยอะไรแวบๆว้าว โอ้ my god โอ้ my god ว้าย เล่นกูสะดุ้งเลย โอเค เช็คหน่อยมีใครมาไหมอ่าไม่มี อ่าคนนี้สวัสดีครับอ่าเขาอยากได้บะหมี่นะโอ้ฉันอยากกินบะหมี่ฉันขอหนึ่งบักโซ ได้ไหมได้ครับคุณลูกค้าใส่ซอสเข้าไป ทานนี้เนาะ <laughs> กูเพิ่งเห็นผมจะทำเป็นไม่เห็นมันละกันนะครับเอ๊ะผมรู้สึกว่าเหมือนมีอะไรอยู่ข้างหลังผมนะไม่มีครับคุณลูกค้าคุณลูกค้าคุณลูกค้าคิดไปเองคือตอนนี้บะหมี่มันร้อนมันแบบมันพร้อมกินแล้วอะแล้วคุณลูกค้าต้องการน้ำด้วยใช่ไหมเพราะฉะนั้นคุณลูกค้าก็จะต้องมีน้ำด้วยนะครับผมได้น้ำแล้วเนาะเราแพ็คกลับบ้านเลยนะครับคุณลูกค้านี่ครับเออแต่ผมรู้สึกเสียวสันหลังแปลกๆนะครับไม่เสียวครับคุณลูกค้าร้านเรานี่คือคลีนมากไม่มีคำว่าแบบโจรหรือผีเพราะฉะนั้น เดินทางกลับบ้านนะครับคุณลูกค้าขอบคุณครับบ๊ายบายครับหลังจากที่เราจ่ายเงินเสร็จไปแล้วเนี่ยเราจะต้องมาตรวจสอบลูกค้านะครับด้วยการกดคิว โอ้โหไอสัตว์กระโดดมาเป็นบอยแบนด์เลย ว้ายไอเชี่ยกูไม่ได้มองหน้ามึงทำไมมึงหลอกกูล่ะไอ้สัตว์ได้ โย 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 จะเอ๋ อุ้ย <laughs> โผล่มาอีกตัวหนึ่งแล้วเหรอสองตัวแล้วนะ เฮ้ยอันนี้คนปกติอันนี้คนปกติยิ้มแป้นเชียวหน้าเหมือนลูกพี่เท่งเลยผมจะเอาโทรศัพท์ตัวนี้ให้แก่คุณเยอะเลยนะแน่ใจเหรอไม่ไม่แล้วเขาจะเอาโทรศัพท์ให้ทำไมอ่ะแน่นอนอ่ะฮะขอบคุณมากเฮ้ยอยู่ๆเขาเอาโทรศัพท์ให้ผมเหรออ๋อเขาเหมือนกับพูดคุยและเขาต้องการหนึ่งบักโซแล้วก็หนึ่งน้ำก็จะเป็นราคาสิบสองรูปีนะครับโอ้แต่เดี๋ยวนะทำไมให้ห้าสิบรูปีล่ะเป็นทิปเหรอครับโอ้โห รวยเกินถ้ารวยขนาดนี้ก็ขออนุญาตทำบักโซอร่อยอร่อยให้เลยละกัน เรียบร้อยครับพี่ชายทานกลับบ้านอร่อยอร่อยนะครับคุณลูกค้าจะนั่งกินไหมอ่ะเนี่ยนั่งกินคุณลูกค้าก็แค่มานั่งแบบนี้เออแต่นั่งแล้วอ่าหัวอาจจะขาดก็ไม่ต้องตกเอ้ยคุณลูกค้าเดี๋ยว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  คุณลูกค้าไม่ยอมให้ผมหยิบของให้หน่อยเหรอคุณลูกค้าคุณลูกค้าจะรีบไปไหนอะครับฉันสามารถรับทานโซบะได้ไหมได้เลยสวัสดีครับพี่เท่งอ่ะเชิญครับคุณลูกค้าและเกมนี้มันเป็นหาอะไรทำไมต้องห้อยหัวแบบนั้นด้วยวะกูไม่เข้าใจกูขอเดินเข้ามาดูใกล้ๆหน่อยดิมันเป็นอะไรทำไมต้องห้อยหัวหรือเลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอต้องเอาเลือดไปเลี้ยงสมองงี้เหรออีเวน
Kotaknya satu belas ribu.
ว้าย เดี๋ยวนะเราเจอผีซ้อนท้ายแบบนี้ เออหือตื่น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 แหมมากับแฟนก็ไม่บอกแฟนอะไรผมมาคนเดียวนะอืมมีแฟนอยู่ข้างหลังคุณไม่เห็นเองไปได้เลยบ๊ายบาย <laughs> แวนบอยสกายเกิล <laughs> มันมันเริ่มมีอะไรแปลกๆมามากขึ้นนะครับ โอ๊ย อะไรอะ คนแปลกหน้าเปิดไฟ ถ้าคุณสามารถแก้ปัญหานี้ได้เราจะให้เงินคุณห้าหมื่นว้าจริงปะเนี่ยไม่แล้วผมจะเปิดไฟยังไงอะอ้าว ผมยังไม่ทันแก้ puzzle เลยทำไมคุณออกจากผมไปอย่างนี้ล่ะฉันสามารถรับประทานโซบะได้ไหมก็ได้นะครับเพราะคุณไม่มีผีอยู่ข้างหลัง หมายถึงผีเกาะไหล่นะแต่ถ้าเกิดผีที่อยู่ข้างหลังคุณมันมีอยู่นะเว้ย ทำไมได้สองร้อยห้าสิบรูปีอะโอ้โหพูดไปใครจะเชื่อเอาไปฮะ อะไรอะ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 อุ้ยอุ้ยขนลุกขนลุกอุ้ยขนลุก เฮ้ยผีมานั่งแดก ฮะโอ้โหแล้วมีหนอนมีอะไรด้วย อ้า คืออะไรอะ ending สี่ทับเจ็ดกองทัพจินไม่สามารถตามจินได้ไม่ฟังความเชื่อโบราณฉันบอกให้ทำตามกฎใช่ไหมก็ผมเจอผีเกาะอยู่นั้นคือไงคือผมต้องไปนั่งบนเก้าอี้เหรอฉันขอบะหมี่บักโซหนึ่งชิ้นกับชาหนึ่งแก้วได้เลยครับคุณซาสึเกะคุณซาสึเกะรอผมแป๊บหนึ่งนะ มันจะเป็นสิบเก้ารูปีนะครับ วู้ เรียบร้อยเรียบร้อย โอ้โห หวัดดีคุณผี หวัดดีครับฉันต้องการบักโซหนึ่งอันไม่ไม่ไม่คุณเป็นผีเราไม่คุยด้วย อะไรอะว้าย ไปแล้ว ผีไปแล้ว ผีไปแล้วเนาะผีไปแล้วอันนี้คือวิธีที่ถูกต้องถ้าเราจะหลบผีเราต้องมานั่งบนโต๊ะคนดูโอ้อันนี้ทรงดีอันนี้ทรงดีผมว่าเราได้ฉากจบดีๆแน่นอน ฉันกำลังบันทึกอยู่นะอะไรบันทึกอะไรอะแล้วทำเอ้ยอะไรอะไรอะไรคุณเป็นอะไรอะ
Aduh, kamera depan.
บันทึกอะไรอะเอาแล้วทำไมอยู่ดีจอสั่นแล้วคุณไปอย่างนั้นน่ะลูกค้าลูกค้ากูหายหมดเลยต้นมงต้นไม้ก็ไม่มีผีเกาะนะรอบเนี้ยชิว โอ้โหมาแบบคูณห้ามาแบบคูณห้า อื้อหือมาเป็นกระบวนพาเหรดเลยอี โย่โย่โย่ what's the man what's the no โย่โย่โย่ what's the man น้ำมันหรือ go ชีวิตกูต้องมาผจญกับอะไรแบบนี้วะเนี่ยกูจะบ้า เฮ้ยอันนี้ทรงดีนะอันนี้ทรงดีอันนี้คือไม่มีผีเลยฮะ ฉันจะทำบักโซให้คุณแล้วเอาชามใส่กล่องให้ฉันด้วยอ๋อเขาจะให้ทิปเราครับคุณดูอ่า give more the best เออได้เลยครับลูกพี่เฮ้ยทำให้ดีที่สุดนะฉันอยากกินดีๆนะเรียบร้อยครับลูกพี่ ขอบคุณนะครับสำหรับห้าสิบรูปี อืมหนุ่มฟอหล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวให้สิบสองรูปี พี่ระวังเจอผีด้วยนะผีหนุ่มฮะเดี๋ยวไม่ต้องแดกมั่งไหมล่ะเออไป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 กลับบ้านได้ละ เด็กแว้นสมัยนี้มันปากคอร้อร้ายจริงๆนะคนดูโอ้ผีเผลอไม่มี ร้านเรามีแต่สิ่งดีๆมาจงมาเจอผี อ อ้าวมาแล้วอีดอก อีดอกคอห้อยมาแล้ว ไม่กูไม่ขายให้มึง มึงคือกระสือว้าย ให้เงินทั้งหมดคุณมาเฮ้ยผมโดนปล้น ชิบหายแล้วคนดูเราโดนปล้น โอ้โอ้โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god อะไรอ่ะเป็นอะไรว้าย <laughs> สองตัวแล้วเหรอ กูยังไม่ได้ทำทำอะไรเลยนะ ห้อยหัวกันเป็นดูอ้อเลยกูนึกว่าแดนบีม วิ่งแบบพี่ตูนวิ่งแบบพี่ตูน ออกกำลังกายก่อนกินข้าวใช่ไหมอยากออกกำลังกายเหรองั้นวิ่งต่อไปวิ่งไปข้างหลังเลยอ๋ออ๋อวิ่งเสร็จแล้วอ๋อออกกำลังกายเสร็จก็อยากกินบะหมี่เนาะเออคนสมัยนี้ก็แปลกนะครับอยู่ๆก็วิ่งหน้าร้านก๋วยเตี๋ยวเฉยเลยแต่ให้ทิปตั้งสามสิบสี่ อยากวิ่งตรงไหนก็วิ่งได้เลยนะครับผมถ้าวิ่งไม่พอวิดพื้นได้นะครับพี่ชายไปลูกพี่รีบกลับนะขอบคุณครับสำหรับอาหารในครั้งนี้ผมจะกินให้อร่อยนะครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวิ่งแบบพี่ตูนวิ่งแบบพี่ตูนเดินแบบพี่ตูนเดินแบบพี่ตูน
Anomali ini muncul dari malam hari dan pagi hari. Dia adalah kutukan dari paman. Dia adalah seseorang yang berdarah besar.
อะไรอ่ะผมอาจจะตาฝาด เนี่ยทำงานกะดึกเยอะไงโอ้โหมาเป็นตัวทัวยกแก๊งเออคานมาเลยล่ะน้องแต่คานท่าหมาแบบนี้พี่ไม่ค่อยชอบนะเพราะหน้าน้องแบบน่ากลัวไปหน่อยอ่ะน้องต้องหันหลังคานมาคานมาแบบนี้พี่ไม่คุย ผีไม่เพิ่มขึ้นด้วย โอ้โห พูดไปใครจะเชื่อแม่งมารัวๆเลย โอ้โหชูชูชูฉีว่าเถว่าฉีว่าชูว่าเชยว่าเฉาโว้โอ้จินซีฮ่องเต้ว่าเจ้าว่าฉูว่าว่าชูว่าฉูว่าตัวร่วมแผ่นดินจีนนั่นเป็นใหญ่ว่าฉูว่า เออเออ ร้อยวันพันปีเจอแต่ละเรื่องเจอแต่ละตัวเข้ามาที่ร้านไม่มีอะไรปกติสักอย่างอ่ะ เอ้ยอันนี้ปกติคุณผู้หญิงคนนี้ปกติแน่นอน อุ้ย อาจจะแบบว่าไปซ้อมเต้นมาแล้ว inner มันยังคาอยู่เพราะฉะนั้นก็ซื้อนะครับผมบะหมี่บักโซหนึ่งที่พร้อมกับน้ำตรงราคาแบบนี้เราจะปรุงให้แบบดีเยี่ยมเลยแป๊บหนึ่งนะคุณลูกค้า อืม
ที่แตก
มีแบบนางฟงนางฟ้าสาวสวยเดินมาบ้างไหมอยากเห็นสาวๆสวยๆวัยอ้อๆอ่ะ เฮ้ยทำไมเขาใส่หมวกแบบนั้นมาล่ะคุณอยาก อยากรวยไหมก็ไม่ได้อยากรวยนะ เอ่อทำให้คุณรวยมากขึ้นเรื่อยๆได้รับสิ่งนี้ไปเจงรถให้กินเลือดให้เลือดกินฮะ คืออะไรอ่ะ ว้ายพ่อตายอี อี โอ้ไอไอไอหัวกล้วยไอเวนเอ้ย โอ้โหแล้วผีเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งดูมันทำดูมันทำดูมันทำกับกู ไอเฮียบอกว่ากูอยากรวยแม่งเอาหาอะไรแม่งกูโอ้โห โอ้โหเดินมาไม่มีหัวนี่คือใครเอ่ยอัศวินหัวขาดหรือเปล่าแต่ไม่มีหัวก็กินบะหมี่ไม่ได้นะเพราะฉะนั้นกลับไปดีกว่าเนาะ อืม ผีข้างหลังสามตัวเหมือนเดิมเหงื่อเริ่มแตกหน่อยๆแล้วครับผมบักโซโอ้วัยรุ่นแบบนี้ปกติแน่นอนแต่
Ini baksonya satu, Pak.
ข้าม สปริตเข้าไปสปริตไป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 ไอ้หนุ่มเอาแค่นี้เนาะแล้วก็รีบกลับไปเต้นกลับไปด้วยได้ไหม ขากลับเต้นได้ไหมเต้นได้ไหม ผิดปกติเฮ้ยเมื่อไหร่จะได้ปิดร้านเนี่ยคือวันนี้ขายไปได้เยอะมากวันนี้ขายไปได้สองร้อยสิบเอ็ดรูปีแล้วนะ มันยังไม่จบอีกเหรออุ้ยทำไมคนเดินมาฝั่งนี้อะ คนแปลกหน้าเอเย่นมาบุกคิดแบบ logic อีกแล้วเหรอ อีกแล้วเหรอแล้วกูควรทำยังไงอะสามารถแก้ปัญหานี้ได้ให้ห้าหมื่นไม่แล้วกูจะแก้ปัญหายังไงอะ หากคุณนั่งลงคือยอมแพ้ไม่กูไม่นั่งเอ้าแล้วกูนั่งไปแล้วเอ้าแล้วกูนั่งไปอีกแล้วอ๋อค่อยๆเปิดทำให้ไฟมันติดโอ้ก็ไม่ได้ยากนี่ก็แค่เปิดทุกอันให้ไฟติดบอกเลยหวานหมูเงินห้าหมื่นอยู่กับกูแล้ว ผ่านไหม เอ้าทำไมไม่ติดวะอ๋อคือเราต้องเปิดให้ไฟมันติดด้วยเหรอโอ้ยากอยู่เด้อพี่จะผ่านยังไงอะน้อง อืมผ่านไหม อะ ใครมันจะไปรู้วะ ฮะกูถามจริง อย่ามาร้านกูอีกนะไอ้เวนโอ้ เอาเงินมาล่อกูให้กูนั่งเสียเวลาทำตั้งนานขายบะหมี่ต่อดีกว่า ใครวะเนี่ย โอ้โหมันจะพังร้านกูใจเย็นพี่ชายพี่ชายหิวบะหมี่พี่ชายบอกผมดิโอ้ยตัวอะไรวะเนี่ย เออแม่จ๋า ขอมนุษย์แบบเดินอะเดินเข้ามาเดินเข้ามาคุยอะสวัสดีสลบนังอะ อืมเด็กแว้นมาอีกแล้วรอบนี้มาคันแดงเชียว
Ini baksonya satu, Pak.
รอบนี้มาคันแดงอยากกินโซบะหนึ่งที่อ่ะได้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 สิบสองรูปีรีบแว้นรีบกลับบ้านนะน้องชายตอนนี้มันดึกแล้วอันตรายเดี๋ยวเกิดอุบัติเหตุนะครับได้เลยพี่ชายเจอกันนะครับได้รับคำขอจัดส่งสินค้าอ้าว
Ini baksonya satu, satu kotaknya satu, Pak.
คืออะไรวะ นี่หรอ โอ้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 อ๋อเราต้องส่งสินค้าอย่างนี้เลยเหรอครับเนี่ยบักโซ ได้ครับเราขับไปส่งสินค้า ว้าย เดี๋ยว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  การเปลี่ยนแปลงผิดปกติไม่อยากทำต่อแล้วดีใจฉันจบงานวันนี้ไม่ต้องกลัวอีกต่อไปสิ่งแปลกประหลาด อะไรอ่ะ เกมแม่งหลอนวะคนดูใครอยากไปเจอ ending อะไรแปลกๆก็ลองไปเล่นกันได้บักโซมาลังอโนมาลีอ่ะคนดูถ้าชอบกันนะครับผมก็อยากให้เล่นเกมอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันได้แต่ก็ถ้าเกิดอยากให้กำลังใจกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย